กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ มาแล้วนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักหก รองให้หลักสาม เด่นให้หลักหก รองให้หลักสามนะครับ ชุดสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม สอง สาม หก ห้า สอง หก เก้า สอง สาม หก สาม ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สาม เก้า หนึ่ง หก สอง นะครับ ชุดสองตัวนะครับท่านผู้ชม สาม หก สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หก หก เก้า หก สาม สาม ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ สาม นะครับ ระวังเบิ้ลกับหามนะครับท่านผู้ชม สอง หก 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 สาม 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ ใหญ่ตั้มนะครับ ใหญ่ตั้มนะครับ เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักสี่ เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักสี่นะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สองตัวบนนะครับ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สาม สี่ สาม นะครับ ล่างนะครับ เด่นให้หลักเก้า รองให้หลักสี่ เด่นให้หลักเก้า รองให้หลักสี่นะครับ เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หก ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หก ห้า สาม หก สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ใหญ่ตั้มนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ ชุดไข่เหงานะครับ คูเมืองนะครับ คูเมืองนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คู่เมืองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดี มีโชค สวัสดีครับ